สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์เป็นคลิปวิดีโอให้ชมกัน อ่า ตอนนี้ก็เราได้มาอยู่หน้างานนะคะ ซึ่งทำการติดตั้งประตูยืดสแตนเลส ไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมบังตาเหล็กยืดด้านหน้า ติดตั้งเรียบร้อยแล้วจำนวนสามชุดนะคะ ส่วนด้านหลังของเรา เป็นประตูยืดชุดเล็ก ทีมช่างของเราก็ทำการติดตั้งอยู่ เป็นประตูเก็บซีกเดียวนะคะ เป็นงานชั้นเดียวสำหรับไว้ใช้งานด้านหลัง ส่วนด้านหน้าของเราจะเป็นประตูยืดสแตนเลสพร้อมบังตาเหล็กยืดรุ่นแกนกลม นะคะ บังตาเหล็กยืดของเราก็จะเป็นตัวหนา อ่า ตัวนี้จะแข็งแรงมาก นะคะ อายุการใช้งานก็ยาวนาน นะคะ เนี่ยเป็นรุ่นแกนกลม นะคะ เป็นรุ่นแกนกลม การเปิดปิดก็จะนิ่มลื่น นะคะ การเปิดปิดก็จะนิ่มลื่น ส่วนประตูยืดสแตนเลสของเราก็จะเป็นรุ่นกล่องไม้ขีด อ่า รุ่นกล่องไม้ขีดเป็นยังไง เป็นแป๊บกล่องสี่เหลี่ยม นะคะ แป๊บกล่องสี่เหลี่ยมขนาดสามหุนคูณหกหุน ความหนาที่เราใช้ผลิตตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งมิล ที่ยืนนะคะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งมิล ตัวนี้จะแข็งแรงมาก เนี่ยค่ะ สังเกตได้จากการเขย่า อ่า คือดูเอาเองนะคะ อ่า ความแข็งแรง นะคะ จะแข็งแรงมาก เนี่ยค่ะ ประตูยืดสแตนเลส อันนี้จะเป็นมือจับขนาดพอดีมือ หัวบอลก็จะมีหัวบอลเงิน หัวบอลทอง หูช้างนะคะ ลูกยก ลูกยก อ่า ลูกยก เนี่ยค่ะ ลูกยกสำหรับเปิดปิดประตูเข้าออก นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสไลด์การเปิดปิดก็ จะนิ่มลื่นมาก อ่า การเปิดปิดนิ่มลื่นมาก นะคะ สำหรับบ้านใครที่มีผู้สูงอายุ อ่า ที่มีผู้สูงอายุหน่อยก็ตอบโจทย์มาก คือไม่ต้องออกแรงเยอะ นะคะ ใช้งานสะดวก นะคะ ใช้งานสะดวก เนี่ยสะกิดเบาๆ ก็ปิดได้สบายนะคะ แล้วก็เกรดที่เราใช้ผลิตก็จะเป็นเกรดสามศูนย์สี่ลูกค้ามั่นใจได้ อ่า ใช้งานไปนานๆ ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิม เพราะเกรดที่เราใช้ผลิตจะเป็นเกรดสามศูนย์สี่ทนทานต่อการสึกกร่อน ป้องกันสนิมนะคะ มั่นใจได้ ในเรื่องของคุณภาพ อ่า จ่ายครั้งเดียวจบ อายุการใช้งานก็ยาวนาน ใช้งานยันลูกยันหลาน นะคะ ความคุ้มค่า สวย งามมาก จะใส่เป็นงานประตูชั้นเดียวก็ได้ค่ะ หรือจะใส่เป็นสองชั้น พร้อมบังตาเหล็กยืด หรือบังตาสแตนเลสยืด หรือจะใส่คู่กับประตูกระจกบานเลื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะคะ เนี่ย การเปิดปิดนิ่มลื่นมากนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นบังตาเหล็กยืด ไอ้ที่มันดังๆก็จะเป็นเศษดินนะคะ อ่า มันก็จะดังหน่อย คือยังไม่ได้เช็ด เนื่องจาก ยังหน้างานยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยประตูยืดสแตนเลส ในคลิปนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์รางก็จะมีรางข้าง รางบน รางล่าง จะเป็นรางสแตนเลสเนี่ยค่ะ เมื่อติดตั้งออกมาแล้วจะสวยงาม ไปในทิศทางโทนเดียวกันนะคะ ไปในทิศทางโทนเดียวกัน เว้นแต่เฉพาะบังตาเหล็กยืดนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกเฉดสีได้ตามต้องการ สวยงาม ดูดูดีทันสมัยนะคะ ประตูยืดรุ่นใหม่ ความแข็งแรงเทียบเท่ากับประตูยืดเหล็ก แต่การเปิดปิดจะนิ่มลื่นกว่า อ่า คือเนี่ยดูได้เลย ลื่นไม่ลื่นนะคะ ลื่นไม่ลื่น ดูได้เลย เนี่ย มันจะเงามาก สวยงามนะคะ ขาล้อของเราก็จะใช้เป็นล้อตันนะคะ การใช้งานคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดล่องหรือตกราง รางบนของเราจะเป็นรางพื้นเรียบนะคะ เนี่ย สวยงาม เห็นไหม อ่า ดูกันชัดๆเลย ดูกันชัดๆเลยนะคะ มาถ่ายให้ดูหน้างานจริง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถดูไว้เป็นการประกอบในการตัดสินใจได้นะคะ เราผลิตจำหน่ายราคาขายส่ง จัดส่งทั่วประเทศนะคะ อ่า อุปกรณ์จะไปครบชุดพร้อมติดตั้ง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่ไม่มีช่างติดตั้งก็สามารถทัก inbox เข้ามาคุยกับเราก่อนได้นะคะ เราจะมีช่างบริการติดตั้งทั่วประเทศนะคะ ส่วนรางข้างของเราจะเป็นฉากพับเงาสแตนเลสนะคะ เป็นฉากข้างสองข้าง เป็นฉากพับเงาสแตนเลสนะคะ ฉากพับเงาสแตนเลส ขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง ความหนาจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิล อ่า หนามาก ส่วนรางบนของเราจะเป็นรางพับตัวอยู่ขนาดนิ้วครึ่งคูณสามนิ้ว ความหนามิลสองนะคะ รางประตูของเรารางล่าง นะคะ จะหนากว่ารางประตูเหล็กยืดทั่วไป เพราะประตูของเราจะเป็นรุ่นกล่องอ่ามันจะกว้างกว่านะคะ เนี่ยลูกค้าดูได้เลยนะคะ จะเป็นรุ่นกล่อง รุ่นกล่องไม้ขีดเนี่ย ของเราจะเป็นรางประมาณสองนิ้ว นะคะรางประตูเหล็กยืดทั่วไปประมาณนิ้วครึ่ง ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังติดตั้งประตูยืดชุดเล็กนะคะ เนี่ยสวยงาม ประตูยืดสแตนเลสร้านพรสแตนเลสครบหมดจบที่เดียวเรายืนหนึ่งเรื่องประตูยืดนะคะอ่ารับจากโรงงานโดยตรงได้ราคาถูกเพราะเราเป็นโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะคะประตูยืดสแตนเลสบังตาเหล็กยืดบังตาสแตนเลสยืดสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เรารองรับการสั่งงานทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือทาง TikTok ตอนนี้คุณลูกค้าสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะจะมีคลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับงานประตูยืดสามารถเข้าไปรับชมได้ค่ะ อ่ายังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ประตูยืดสแตนเลสร้านพรสแตนเลสวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนองานประตูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ